EP ที่หนึ่งใครว่าการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำว่ายาก วันนี้น้องปราบออลูนจะมาแนะนำขั้นตอนให้กับพี่ๆให้ฟัง การขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำหรือทบหนึ่งกรมประมงมีข้อดีหลายประการเช่นการเข้าถึงข้อมูลและสิทธิประโยชน์ต่างๆที่กรมประมงมีให้การสนับสนุนด้านวิชาการและเทคโนโลยีการบริหารจัดการฟาร์มให้มีประสิทธิภาพและการรับรองมาตรฐานความปลอดภัยในสินค้าทำให้มั่นใจในโอกาสความมั่นคงทางอาชีพในอนาคต มีขั้นตอนการขึ้นทะเบียน ดังนี้ หนึ่ง ยื่นเอกสารคำขอขึ้นทะเบียนและเอกสารหลักฐาน โดยติดต่อสำนักงานประมงอำเภอหรือสำนักงานประมงจังหวัดในพื้นที่ที่ทำการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ตัวอย่างเช่นน้องปราบออลูนภูมิลำเนาอยู่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ต้องการเลี้ยงสัตว์น้ำในพื้นที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี ดังนั้นน้องปราบออลูนจะต้องยื่นคำขอขึ้นทะเบียนกับกรมประมงณสำนักงานประมงอำเภอชะอำหรือสำนักงานประมงจังหวัดเพชรบุรีนั่นเอง สอง พี่ๆเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบคำขอและเอกสารหลักฐานว่าครบถ้วนหรือมีสิ่งใดที่ต้องแก้ไขหรือไม่ และ สาม พี่ๆเจ้าหน้าที่เสนอเอกสารคำขอและผลการตรวจสอบฟาร์มให้ผู้มีอำนาจพิจารณาอนุมัติ โดยกรมประมงจะออกบัตรประจำตัวเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำอย่างนี้นี้เอง เห็นไหมคะว่าการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำไม่ได้ยากอย่างที่คิด